สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Growth นะครับ ผมสายัณห์ บุญอาจนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Growth Marketing นะครับ วันนี้เรามาถอดบทเรียนนะครับเอ่อน่าจะเป็นธุรกิจหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับ ก็คือเรียกว่า Red Ocean ก็ได้นะครับ ก็คือคลินิกนะครับ ธุรกิจของคลินิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความงามเอ่ยหรือว่าทำฟันเอ่ยหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง wellness นะครับ เกี่ยวเนื่อง health นะครับ กลุ่มธุรกิจแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นทั่วไปเนาะเรามาถอดบทเรียนว่า ธุรกิจกลุ่มนี้นะครับ ถ้าจะทำให้ประสบความสำเร็จตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยก็คือเริ่มสร้างตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยจนกระทั่งไปถึงกระบวนการในการมีลูกค้าแล้วก็สะสมฐานลูกค้าได้เป็นหลักล้านบาท แล้วก็หลายล้านบาทต่อคลินิกเนี่ยเขามีกระบวนการยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับกระบวนการแรกที่เรามักจะต้องเริ่มต้นก็คือการสร้างรากฐานเนาะอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เริ่มต้นในการสร้างเรื่องนี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นเรื่องของเว็บไซต์นะครับ มีความสำคัญมากเนาะ ในเรื่องของ Mobile First ก็คือแปลว่าเราต้องนึกเสมอว่าลูกค้าเราอะครับใช้เว็บ ผ่านมือถือนะครับ แปลว่ากระบวนการในการทำทุกเรื่องอะครับต้องไป test บนมือถือก่อนว่าลูกค้า สะดวกกดไหมปุ่มเล็กเกินไปไหมนะครับ ตัวหนังสือเหมาะสมกับวัยหรือเปล่า เช่น ถ้าเป็นกลุ่มคนที่มีสูงอายุหน่อยก็ฟอนต์มันควรจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ กลับมาดู detail ในเว็บไซต์นะครับ ก็คือจะต้องมี ข้อมูลครบนะครับ แปลว่าข้อมูลครบคืออะไรบ้าง ข้อมูลครบก็คือไม่ว่าจะเป็น map นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อ การติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆไลน์ต่างๆ ช่องช่องโซเชียลมีเดียนะครับ ประวัตินะครับ อาจจะเป็นประวัติแพทย์เนาะอาจจะเป็นทันตแพทย์นะครับ ก็ว่ากันไป ระบบของการจองคิวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเขียนเชื่อมลงไปในนั้นเลยหรือเปล่า หรือมีการทักเข้าไป ไลน์ โอ เอ ก่อนในการจองคิวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปวางแผนนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิด ธุรกิจขยายโดยส่วนใหญ่ก็สามารถจองได้ทั้งทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เองหรือว่าเป็น ไลน์ โอ เอ หรือเป็น WeChat WhatsApp นะครับ พวกนี้ก็จะทำให้ลูกค้าสะดวกทุกช่องทางไม่ต้องข้ามไปข้ามมานะครับ ก็ค่อยๆขยับขยายในการสร้างไปนะครับ เรื่องถัดมาที่ต้องทำก็คือ Google Business Profile นะครับ ก็คือในแผนที่อะครับ ตอนนี้มีการรวมแล้วเนาะเมื่อก่อนมีการแยกกันเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะสามารถรวมนะครับ แล้วก็เข้าไปทำในเรื่องของการปักหมุดนะครับ ว่าคลินิกอยู่ตรงไหนนะครับในการเดินทางเนาะ รูปที่ต้องใส่นะครับ สมมุติว่าเป็นคลินิกทำฟันก็ต้องมีรูปด้านหน้า รูปห้อง รูปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ มีกระบวนการในการทำให้ลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ มีการรีวิว ห้า ดาวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลดแลกแจกแถม มีโปร มี gift voucher อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อให้เกิดกระบวนการที่ลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วมาอ่านรู้สึกว่า trust นะครับ หรือมีความเชื่อมั่นนะครับ อันนี้คือกระบวนการที่ต้องเริ่มทำนะครับ ตั้งแต่ ร้านเปิดนะครับ ร้านที่ยังไม่เปิดด้วยซ้ำนะครับ ที่ต้องวางเรื่องนี้ไว้นะครับ ถัดมานะครับก็คือ แน่นอนธุรกิจเมื่อเปิดใหม่ครับจะต้องมีการดึงดูดลูกค้าใหม่เข้ามานะครับเพราะว่าไม่มีฐานเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือยังไงก็ต้องทำ local เอส อี โอ นะครับ part ของ เอส อี โอ เนี่ยจะมีลักษณะของการทำที่หลากหลายเนาะ เอส อี โอ เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ในเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ Social เอส อี โอ ที่มีติด Hashtag ก็ต้องทำเนาะแต่ part ของการ search ที่เป็น local เอส อี โอ อะครับเช่นไป search โดยส่วนใหญ่เราก็จะ search ใน Google Map นะครับก็คือคลินิกใกล้ฉันเนาะหรือไป search ใน Google นะครับก็จะมีการ เปิดในเรื่องของผลการค้นหาขึ้นมาว่าคลินิกที่อยู่ใน location เรานะครับที่อยู่ใกล้ๆที่เรายืนอยู่นั้นนะมีคลินิกอะไรบ้างซึ่งเราต้องทำนะครับก็เป็นกระบวนการที่เหมือนเมื่อกี้นี้ก็คือแปลว่ากระบวนการต้องไป setting อะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คอนเทนต์เนี่ย ที่ทำให้ เอส อี โอ ติดเนี่ยแน่นอนนะครับหนีไม่พ้นเรื่องของการทำบทความแน่ๆนะครับเป็นบล็อกให้ความรู้บทความให้ความรู้เป็นต้นนะครับเช่นทำฟันก็อาจจะเป็นการทำฟันแบบใสดีไหมอย่างเงี้ยนะครับมีการเปรียบเทียบรีวิวการทำฟันในแต่ละประเภทนะครับเป็นต้นเนาะอันนี้คือเรื่องของการให้ความรู้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ครับเขาลูกค้านะครับจะซื้อ search นะครับเรื่องของปัญหาที่เขาเจอนะครับอันนั้นต้องเน้นนะครับว่า เราสามารถแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้าได้บ้างก็ต้องไป search volume ดูนะครับว่าลูกค้าพิมพ์คำว่าอะไรเยอะนะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจเรานะครับใน service ไหนบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอา service มาแล้วก็แตกเป็น pain นะครับแล้วก็ปัญหานั้นนะครับมาเขียนบทความแล้วก็ขึ้นเว็บไซต์นะครับอันนี้คือเรื่องของ เอส อี โอ หนึ่งก้อนนะครับถัดมานะครับหนีไม่พ้นเนาะอย่างแนะนำเรื่องของการยิง ad ที่เป็น Google Ad อยู่นะครับเพราะว่าอัตราของเรียกว่า อาร์ โอ ไอ นะ Return on Investment เนี่ย ค่อนข้างดีสุดนะครับถ้าเรางบไม่เยอะนะครับเราเก็บ Google Ad ก่อนนะครับสิ่งสำคัญก็คือคนกลุ่มนี้เขาต้องการที่จะใช้บริการอยู่แล้วนะครับถ้าแยกเป็น funnel เนี่ย funnel เนี้ยกำลังตัดสินใจและกำลังจะ payment นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมการทำเรื่องของ ad ในการที่แบบ search นะครับใน intent ที่ลูกค้ากำลังจะซื้อนะครับเช่นอาจจะมีคำว่าราคาอาจจะมีคำว่าที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้แล้วก็อย่าลืม ad ทุกอันเนี่ยเราต้องปักหมุดนะครับ on location ที่เราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมมตินะเป็นจิตจัดฟัน ย่านลาดพร้าวอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีย่านมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ad ที่ปกติเราสามารถใส่ได้ว่าเราอยู่ย่านไหนสองคือเราสามารถปักหมุดได้ว่า ad เราให้โชว์รอบๆนะครับ location เนี่ยระยะ รัศมีกิโลนะครับหนึ่งกิโลสองกิโลห้ากิโลสิบกิโลสิบห้ากิโลเป็นต้นนะครับอันนี้คือก้อนที่สองนะครับเรื่องของการดึงดูดลูกค้าใหม่ ถัดมานะครับ ad ก้อนถัดไปที่มีเงินเยอะขึ้นนะครับ ก็ขยายไป social ad นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการโปรโมทแบบภาพกว้างนะครับ ก็เป็นการรีวิว before after เป็นการอะไรก็ว่ากันไปที่สามารถทำได้ในแต่ละธุรกิจนะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของกฎหมาย มีการเรื่องของอดูแลในเรื่องของการโฆษณาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจเราแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ซัดได้เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก wellness อะไรทั้งหลายแหล่ก็จะมีกฎพวกนี้อยู่นะครับ ก็ต้องศึกษากฎให้ดีนะนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนค่าปรับโดนอะไรไปนะครับ การสร้าง brand awareness ให้ลูกค้ารู้จักคนไข้รู้จักนะครับ ก็คืออาจจะต้องมีแบบการให้ความรู้ในผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคุณหมอ ว่าว่าเภสัชหรือผู้เชี่ยวชาญด้านออกกำลังกายหรืออะไรก็ว่ากันไป พวกนี้เนี่ยก็ต้องออกมาให้ความรู้ซึ่ง Social Ad โดยส่วนใหญ่เราก็ ถ้าอัตราของค่า ad ที่ไม่ได้แพงมากอาจจะเป็นวิดีโอแนวตั้งเป็นต้นนะครับ ก็ลงได้ Facebook ไอ จี TikTok เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งในใน YouTube ที่เป็นแนวตั้งนะครับ ก็มีอัตราของการเข้าถึงผู้คนได้เยอะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกสุดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือสร้าง trust นะครับ สิ่งที่จะสร้าง trust ได้ก็คือแปลว่ามันจะต้องเป็น expert content นะครับ expert ก็คือเรามีความเชี่ยวชาญด้านนั้นนะครับอันนี้เป็นยกยกตัวอย่างคือหมอฟันนะครับ หรือ ความงามนะครับก็จะเป็นแพทย์ผิวหนังนะครับให้ความรู้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นลดน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นอีก นัก กำหนดอาหารนะครับ หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้จาก expert นะอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่จะต้องใส่เข้าไปในเว็บไซต์ในโซเชียลมีเดียเป็นต้น เรื่องของการรีวิวนะครับหรือ case study นะครับก็คืออาจจะมีการ before after ที่จะต้องขออนุญาตนะครับของผู้ที่ได้รับการเขาเรียกว่า จะต้องเอาออกสื่อนะครับก็ต้องเซ็นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การรีวิวจริงรีวิวต้องเป็นรีวิวจริง ๆนะครับ มีการทำจริง ๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถัดมาก็คือเราสามารถใช้ เค โอ แอล หรือ Influ เนี่ยในการที่จะเชิญเขามารับบริการ แล้วก็รีวิวจริง เพื่อจะเอาไปขึ้นช่องเขา หรือเอามาใช้โปรโมทในช่องเรานะครับ อันนี้ก็ต้องทำนะครับยังไงก็ต้องทำนะ part ของการทำตัวที่เป็นเรียกว่าตอบทุกรีวิวนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิงลบเชิงบวกเนาะเราจะต้องตอบไล่ตอบนะครับทุกที่นะเนี่ยต้องมีทีมในการดูแลนิดนึงนะครับอาจจะมีคอมเมนต์อยู่ในตัว business ที่เป็น Google Business ก็ต้องรีบกลับไปเคลียร์เขาไปคุยกับเขา เพราะว่าเราลบเองไม่ได้เนาะเราก็ต้องทำให้เขารู้สึก happy นะครับหรือแม้กระทั่งทุกช่องทางอื่นๆที่เป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องมีทีมในการดูเนาะทีมในการตอบทีมในการ follow up ทีมในการส่งเคสให้กับคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ manager หรือเจ้าของในการที่จะ ติดต่อกลับไปหาลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเราได้ลูกค้าใหม่เข้ามานะครับ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่กับเราเนาะเพราะว่าต้นทุนในการที่เราจะได้ลูกค้าใหม่กลับมาในหนึ่งเคสเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับ เราต้องยิง ad ทุกช่องทางทั้งนู้นสารพัดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้ามาใช้ครั้งเดียวแล้วก็ไป แปลว่าเราก็ไม่คุ้มกับการทำโฆษณาหรือ advertising แล้วนะดังนั้นเราจะรักษาลูกค้าฐานลูกค้าเก่าได้อย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนก็คงอาจจะต้องใช้เรื่องของการใช้ ไลน์ โอ เอ ถ้าเกิดเกิดเกิดเป็นในไทยก็นิยมอันนี้อยู่แล้วนะฮะ เป็นช่องทางในการเป็น two way communication เนาะแล้วเขาก็ทักกับเราได้ เราทักกับเขาได้นะครับ ก็มีการ member นะครับ ก็จะโตโตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็มีหลายธุรกิจเนาะ ที่เราเห็นว่าโอ้ฐานลูกค้าของเขาค่อนข้างเยอะ ก็ไปดูที่ ไลน์ โอ เอ เขาอะครับ ว่ามียอด member อยู่กี่หมื่น กี่พัน กี่แสนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าอ๋อเขามีลูกค้าเก่าค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเป็นในเรื่องของการสามารถเตือนนัดได้นะครับ สามารถที่จะส่งโปรได้นะครับ สะสมแต้มได้นะครับ แม้กระทั่งธุรกิจอย่างยกตัวอย่างเช่น อันนี้ไม่ใช่แค่เป็นเสริมความงามเดียวเนาะอาจจะเป็นการเปลี่ยนยางนะครับ การซ่อมรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบตรถยนต์อะไรก็ว่ากันไป พวกนี้มันจะต้องมีเรื่อง repeat purchase ในรอบ หนึ่ง ปี รอบ สอง ปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะทำให้สามารถ tracking ได้มาต่อกับเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ สามารถบางทีเนี่ยเราสามารถเอา ไลน์ โอ เอ มาเชื่อมกับ ซี อาร์ เอ็ม หรือใน ไลน์ โอ เอ เองก็มี ซี อาร์ เอ็ม เนาะ ก็มีการวางแผนในการเก็บข้อมูลลูกค้า ติดแท็กติดข้อมูลอะไรเรียบร้อยเขาซื้อไปวันไหนอะไรยังไง เราจะต้องส่งการแจ้งเตือนนะว่ากำลังจะหมดอายุหรือ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ตรวจอะไรแล้วเนี่ยส่งให้เขานะครับ ถ้าเกิดเขายังเงียบอยู่เราสามารถส่งโปรพิเศษ เฉพาะคนเฉพาะส่วนลดเฉพาะเขาหรือเฉพาะเดือนเกิดของเขาได้ เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดความรักในธุรกิจเรานะครับในการในการบริการของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการนะครับที่สร้างศูนย์ถึงร้อยที่มีลูกค้าติดตามเยอะๆนะครับ ผมสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราต้องสร้างฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่ต้องมีแน่ๆ การทำตัวที่เป็น Google Business นะครับสองก็คือดึงดูดลูกค้าใหม่ทั้ง เอ เอส อี โอ ทั้งตัวที่เป็น เอ เอส อี เอ็ม คือ Google Ad นะครับ แล้วก็ Social Ad ต่างๆนะครับ ต้องยิงเนาะ แล้วถัดมาก็คือสร้าง trust นะครับ ต้องสร้างคอนเทนต์ที่เป็นมืออาชีพนะครับ ถัดมาก็คือจะต้องมีเรื่องของการดูแลลูกค้าเก่านะครับ มีระบบในการเก็บข้อมูลและติดต่อกับเขานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่ทำธุรกิจในแนวนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียเนาะ แล้วก็ ท่านอื่นที่ เห็นว่าอ๋อเขาทำประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นไอเดียในการไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กดติดตามกันเอาไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ